กำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน 25 นาย ร่วมกับคณะครูและนักเรียนจัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาดห้องสมุดโรงเรียนวัดป่าเหล่า ตำบลป่าเหล่า อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยช่วยกันจัดเรียงหนังสือให้เป็นหมวดหมู่ ทำความสะอาดชั้นวางหนังสือ และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อยมีสภาพแวดล้อมที่ดี เหมาะแก่การเรียนรู้ของเยาวชน เตรียมความพร้อมก่อนการเปิดเรียนตามโครงการบ้านวัดโรงเรียน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่